คนวันนี้เราก็จะมาซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะมาตามหาเงินนะคะ แล้วเดินไปข้างหลังสุดเลย ถึงแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราก็หยิบนมกล่องสีชมพู แล้วก็มาใส่ในถุง เอ๊ะ ต่อไปอะไรดีนะ ใช่นี้หรือเปล่าลองดูดีกว่า แล้วก็หยิบน้ำส้ม เอามาใส่ถุง ลองไปดูก่อนนะว่าใช่ไหม ใช่จริงด้วย ก่อนอื่นเราก็ใส่กล่องนมสีชมพูนี่ลงไปก่อน ถูกแล้ว ต่อไปก็เอาน้ำส้มใส่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ก็นั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยน สงสัยน่าจะน้ำเปล่าแน่เลย เดี๋ยวลองไปหยิบใหม่ก่อนนะ เก็บไว้ที่เดิม แล้วก็หยิบน้ำเปล่า กลับไปที่เดิม แล้วก็เอาไปวาง เย้ ใช่จริงด้วย อุ๊ย ได้เงินด้วยอ่ะทุกคน ว้าว เก็บเงินใส่กระเป๋าดีกว่า ทุกคนลองไปทำดูนะ ทำตามที่มันบอก แล้วก็จะได้เงินเลย แล้วก็เอาเหรียญใส่มา อ้าว ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่เหรียญ ใส่แบงค์ไม่ได้ ทำไงดีทุกคน ถือไปก็ได้ บายบาย อย่าลืมไปลองทำกันนะทุกคน บายบาย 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 บายบาย